สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมืมม่อนี้กลับมาพบกับสาวกุ้งคือเก่าทางซองลูกแซวแวน้าเนาะเมื่อนี้เฮ้ากามาไหว้พระาพธาตุโพนเนาะพี่น้องมากับสาวนุย้ยพี่น้องสหายดีแซวลงคอยติดตามคอยเดินด้อค่ะโอ้ย <laughs> <laughs> ไปบ่งไปชมข้างในกันเลยเนาะพี่น้องมาสี่คนเลยเมื่อนี้ ตอนนี้เขาก็เปลี่ยนเครื่องเป็นยังเรียบร้อยแล้วเขาก็สิเขาไปข้างในกันเลยเนาะพี่น้องเขาไปเบิ่งไปชมข้างในกันเลยเนาะพี่น้องสาวกุ้งกับบดมาเตดน,ดนดนเลยฮากาซิมาอีกนี่แหละเฮาก็สิพากันไปเอาดอกไม้อีกก่อนเนาะ อันนี้เาอาก็สิมาบ,บูชาเอาดอกไม้เนาะพี่น้องเพื่อไปกราบพระธาตุโพนอะไรอันนี้ก็สิเป็นคันหมากเบงเนาะพี่น้องอยากได้ดอกได้ก็เก็บเอาจะได้แต่บ่มีน้องนนะ้ำเนาะโบอืดได้เลยน้องน้ำ ตันนี้เขาก็มาไหว้บรรทาดเป็นทีมห้อยเนาะพี่น้องทางนี้เขาก็สีอ้อมพู้ได้นางงามสองพระอ,องค์ป,ป,กไปไัปกก็ได้ปกักครับไปปักบทเดียวก็ได้ นางงามสวนพากันไ่ายรูปพี่น้องส่วนหฮายังบอลแล้วเนะาะพาสกคูมาอันเวียนประทาดสามหอบอะไรคุณหมอมืออะไรตอนนี้เฮากะเวียนสีอันหอดสามหอบเป็นทียมห้อยแล้วเนาะพี่น้อง เ้ากัสทีได้พากันไปกินขขาวกินหนามูนละกินขขาวปุ่นอีกอย่างไปคือเกาห่าละพี่นอ้องอ่า่นอธิษฐานยู่นะอ่โู้ว่านทิ่อธิษฐานยัง เด็ปักไปเอิ้นท่านก็นได้ตอนนี้ชาวน้อยเปินกาสีไปคอรพรอนและน้อกพี่น้องชาวกุ้งแล้วแล้วก็ชาวน้อยต่อ ขอพรพระธาตุโพนแดดแห้งพี่น้องเลยแดดอะไรอยากรอมาเนี่ยค่ะ บอนหันเพิ่นกระสิบเป็นบอนแก้บ้าแลวกระบ้าเป็นบ้าแล้วเพ,พิ่นกะแก้บ้าบอนหันจอยกัเจ้ารูปอันนี้นะรูปรูปก่อนดูมึงตอนนี้ชาวจอยเพื่อนกระอ้ตอนนี้ชาวน้อยเพิ่นกระสิบไปรูปก่อน รดนกันพี่น้องว่ามันสิดังหรือบ่พ่นลูกดังอะลีพี่น้องถ้าบางคนลูกกะสิบบด,ดังเลยเงียบอิ่มซิมอยู่อันนี้ก็จะเป็นเพิ่นมาขอพรเนาะพี่น้องกะคนกะเข้ามาเลยเลยเด้อตอนนี้ซอกุ้งเพิ่นกะเสียด อธิษานลูกข้องอยู่เนาะพี่น้องลูกแป่งแง่งลูกไปเรื่อยๆอ,อธิษฐานไปน้ำ ก็ใน,นเฮ้ากา็ไหวพระธาตุพนเป็นทีเรียบร้อยแล้วน้องพี่น้องเฮ้ากา็สิออกมาเละร,รอบรอบวัดนี่แหละอันบอลหันก็สิเป็นบอลเพิ่นไทยฮูกบนอกพี่น้องก็สิประมาณนี่แหละปุชุ่ฝนไปก่อนเลย รอบรอบพระาธาตุพ่เนาะพี่นอ้องก็จะมีประมาณนิ่มบนนี้ก็จะเป็นบนจุดทูบจุดเทียนอะไรพี่น้องจุ่มขึ้น รอบรอบวัดรอบรอบพระทาพนกัซิมีประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องตอนนี้สาวน้อยเพิ่นกัซิมาบูซาเอาผายผูกแขน เพิ่นบ้าหรือว่าเพิ่นแก่บ้าเพิ่นเกสมมาเอาคันอยู่ในนี้แล้วเนาะพี่น้องเพิ่นกกสิมาบูซาเอาคันอันนี้ก็จะเป็นผ้าผูกแคนชาวน้อยเพิ่นชิมาตอนนี้ฮากาบูซาเอาผ้ยผูกแคนเป็นทีเรียบร้อยแล้วเนาะพี่นอมม้องซาเมนปอเพิ่นกาเข้าไปรูปคองเพิ่นออกมาเลย อันนี้กะสิเป็นปลาถ้าใครอยกกากทำบุญกะซื้อปล่อยเนาะพี่น้องสิรูปอีกนะกกะเดี๋ยวสิรูปอีกเชียวอยู่บอนพุ่นกะสิเป็นน้องปลาเนาะพี่น้องปลนปล่อยปลาบอนเกลือปลาใอะไรพี่น้องเดดดินนนัุ้าบญ อยู่ผังบางนั่นกันสิเป็นบอลขายเครื่องลายของอยู่ของกินเนาะพี่นอ้องตอนนี้ซอกุ้งคกนกสิเสี่ยงซีพี่นอ้อง กันยัง <c oughs> ออคะกันที่หา้าอ๋อวดพวงอะไรใสกันที่ห้าเข้าไป

กันทีห่ห้ากันที่ห้ากันที่หกลงตตอนนี้สกุ้งก็ได้กันที่หา้าเนาะพี่น้องสกุงกสิม,มาอานกันที่ห้าสู่พี่น้องพังกันที่ห้าสื่สุสกักะตอนนี้กล่าวเทิงตาพามเท้าสูสกโกมีโซกลุหลาบได้เมียน้อยพังเผาน้ำเม,มียนั่นอามิตตาลูกเสียวอาหยุยั้งนุ่มน้อยล้านหลา ก็บอ่อปานพ่อแม่ย่อหยกไหเป็นเมียมิตตาพามก็เมื่อแทนเงินลาวที่จ่ายกินไปแล้วตาพามได้เมียสาวห่างยิ่งหักยิ่งผ้านาดนองเมื่อบ้านแห่งตนกันนี่ภัยจกได้ส้มสื่นโมทนาซาตาสวยแก้มหฮงซา อันพีพ่น้องซาตาสวยแก้มเฮงดังตาพามเผาเสียงเงินห้อยไดเนียคองห่วมมีกำไรท่วมล้นแนวนี่ก็สื่นใจพี่น้องเอ้ยจากดีหรือบดีเนาะพี่น้องซาวกุ้งกับองหูอันนี้ตอนนี้ฮาวก่าสิไปหาหากินข้าวนะพี่น้องบอห้ว่ามียังแห่กินอยู่ผูไปเบิงกันเลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็จนบ่ายและน้องพี่น้องเขาก็หิ้วขา่าพูเละเขากะสิไปกินข้าวบอลข้างหนาพูหละสาวนยกับสาลงเิ่กนกรย่างก่อนเลยตอนนี้เขาก็มาหอดบอลคองกินและน้องพี่น้องก็สิมีหลายอย่าง อันนี้ก็จะเป็นบ่อนกินข้าวปุ้นน้ำวานเพลย์ค่ะแล้วน้อพี่น้องเพิ่นบริมีโต๊ะให้หนัง่งมีเตโกระโต๊้ใน <c oughs> บ่อนนี้ก็จะขายข้าวปุ้นน้อพี่น้องข้าวปุ้นชุดทรายเลยพี่น้อง <c oughs> ข้าวปุ้นน้ำวาน <c oughs> ขัวมีก็มี <c oughs> เพลย์ก็มี โอเคนอพี่น้องสำหรับคลิปนี้กาซาวกุ้งกาสิคอโตลาไปก่อนถ้าภายมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ซาวกุ้งเหตดคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปในเด้อพี่น้องไปแล้วพี่น้อง